มาคุยกันในเรื่องของวิธีทำให้ลูกของคุณแม่นะคะ หลับง่ายนะคะ คุณจะได้เลิกเป็นนะคะ คุณพ่อคุณแม่นอนน้อยแต่นอนนะ เอ้ยไม่ได้ เราสามารถที่จะเป็นคุณแม่ที่มีลูกนอนและนอนเยอะได้โอเคป่ะถ้าเรานะคะเข้าใจในส่วนของกระบวนการการหลับนอนของลูกนั้นเราแม่มาแม่มาใครมาแล้วนะคะพิมพ์มาเลยมีคำถามอะไรก็คือพิมพ์มาได้เลยนะคะจะทำยังไงให้ลูกหลับคะแม่แน่นอนนะคะเป็นคำถามยอดฮิตคำถามสุดฮอตอะไรนอจะทำให้ลูกนอนหลับนะคะสำหรับในวันนี้นะคะดิฉันก็จะมาตอบให้คุณรู้นะคะว่าเอาจะทำยังไงให้ลูกหลับและหลับได้ง่ายโอเคป่ะอ่ะทีนี้คุณแม่นะคะจะต้องรู้ก่อนว่าเอาแม่แล้ววงจรการหลับนอนของลูกเนี่ยค่ะเป็นอย่างไรนะคะการหลับของลูกจะเป็นแบบนี้10นาทีแรกนะคะมันจะเป็นช่วง stage นะคะที่ลูกค่ะเริ่มหลับก็คือจะเป็นแบบช่วงหลับตื้นๆนะคะช่วงนี้ก็คือว่าน้องเนี่ยค่ะจะมีความที่แบบว่ายังไม่ได้มีความหลับลึกอะไรมันจะเป็นช่วงแรกที่เรานะคะเริ่มกล่อมให้ลูกนอนหลับนั่นเองนะคะเนาะทีนี้พอต่อจากนาทีที่10ถึงนาทีที่20นะคะคุณแม่เห็นที่แม่โบไฮไลท์ไว้เป็นสีม่วงไหมคะอันนี้คือช่วงที่เริ่มที่จะหลับลึกแล้วแม่นะคะเนาะทีนี้ต่อมานะคะนาทีที่ประมาณ20จนถึงประมาณ30นะคะช่วงนี้เป็นช่วงที่หลับลึกหลับลึกคืออารมณ์ประมาณว่าหุยสบายแล้วนะคะที่ฉันจะไปอาบน้ำนะคะจะไปบอกว่า อะไรอะแช่น้ำร้อนหรือว่าจะอะไรพวกนี้ค่ะจะแบบว่าไปอยู่ไฟหลังคลอดอะไรพวกนี้ในช่วงนี้ได้เพราะลูกเราหลับลึกแล้วอะไรเงี้ยค่ะทีนี้พอมาที่ช่วงนาทีที่ประมาณ30นะคะจนถึงประมาณ40นะคะก็จะกลับมาสู่ในส่วนของวงจรการหลับตื้นหลับตื้นในช่วงนี้ก็คือจะทำให้ลูกของคุณแม่นะคะมีความรู้สึกว่าแบบใกล้ตื่นใกล้ตื่นแล้วแม่อะไรเงี้ยค่ะถ้าเรานะคะมาทำภารกิจนะคะหรือว่ามาสะกิดหรือว่ามาหอมแก้มลูกในช่วงนี้นะคะก็จะอาจจะทำให้ลูกเรานะคะมีความที่แบบว่าเฮ้ยจะตื่นขึ้นมานะคะสุดท้ายก็คือจะเป็นช่วงนาทีที่40ถึงประมาณ50นะคะก็คือจะเป็นการครบวงจรการหลับนอนของลูกนะคะถ้าเมื่อไหร่ที่อยู่ในช่วงนะคะที่คุณแม่เห็นไหมที่แม่โบไฮไลท์ไว้แล้วก็เขียนไว้ว่าครบวงจรการหลับนะคะคือลูกอะค่ะจะเลือกว่าจะหลับต่อหรือจะตื่นดีนะจะหลับต่อหรือจะตื่นดีนะเนี่ยค่ะอันนี้จะเป็นวงจรการหลับนอนของลูกนะคะเนาะอีกครั้งหนึ่งนั่นก็คือว่าในช่วงการหลับนอนของลูกเนาะจะแบ่งออกเป็นการเริ่มหลับหลับตื้นหลับลึกแล้วก็หลับตื้นจะสลับกันไปแบบนี้ถ้าลูกของคุณแม่นะคะอยู่ในช่วงหลับตื้นเวลาที่คุณแม่ทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะลูกก็จะบอกว่ามีความแบบตื่นบิดตัวนะคะแล้วก็ตื่นขึ้นมาร้องไห้จนทำให้คุณแม่เข้าใจว่าเฮ้ยลูกฉันหิวนมหรือเปล่าแต่เปล่าเลยค่ะเขาอยู่ในช่วงจังหวะของการหลับตื้นนะคะเนาะเพราะฉะนั้น10นาทีแรกนะคะคือเป็นช่วงที่เริ่มหลับ10นาทีถัดมานะคะจะเป็นช่วงที่เริ่มหลับลึกนะคะพอเข้านาทีที่20ถึง30นะคะจะเป็นช่วงที่หลับลึกนะคะทำอะไรช่วงนี้ก็ได้แล้วก็หลังจากนั้นนะคะพอหลับลึกแล้วนะคะ10นาทีต่อมานะคะก็คือนาทีที่30ถึงประมาณ40นะคะจะเป็นช่วงหลับตื้นใกล้ตื่นนะคะแล้วก็พีคสุดท้ายก็คือว่าเป็นช่วงที่ครบวงจรการหลับนอนของลูกนะคะลูกที่จะเลือกว่า เอ้ยฉันจะหลับต่อหรือว่าจะตื่นดีนะอะไรอย่างเงี้ยนะคะไม่งงใช่ไหมอ่ะทีนี้นะคะต่อมายังคงเป็นภาพเดิมนะคะคุณแม่จำไว้เลยว่าวงจรการหลับนอนของลูกนะคะจะสั้นมากเนาะซึ่งในส่วนของตรงนี้เองคุณแม่ก็เลยจะสังเกตเห็นว่าลูกเนี่ยจะยังไม่สามารถเซตในเรื่องของการนอนอะไรได้หรอกนะคะจนกว่าลูกนะคะจะเริ่มมีจังหวะของการหลับตื้นที่แบบยาวหลับลึกนะคะที่ยาวขึ้นยาวขึ้นโดยทั่วไปเนี่ยในส่วนของวงจรการหลับนอนนะคะของเด็กเองนะคะจะคล้ายๆแล้วก็ใกล้เคียงผู้ใหญ่เราสามารถที่จะแบบนอนยาวได้แบบเหมือนพวกเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะเมื่อลูกเรานู่นอายุประมาณสัก5ปีนะคะคุณแม่ทีนี้นะคะมาที่สไลด์นี้นะคะลูกจะมีอาการบิดตัวละเมอร้องไห้นะคะทีนี้คุณแม่หลายๆคนนะคะชอบมาปรึกษาแม่โบนะว่าแม่เนี่ยลูกอ่ะตื่นขึ้นมาร้องไห้ขอกินนมตลอดเลยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวนะแม่เดี๋ยวนะคือถ้าสมมุติว่าอย่างเงี้ยค่ะเราต้องมาดูว่าเอ๊ะ เราอะเข้าใจการที่ลูกอะสื่อสารถูกต้องไหมนะคะเพราะว่าจะต้องบอกเลยน้องเด็กวัยทารกแรกเกิดจนถึง3เดือนการที่ลูกนะคะร้องไห้นะคะอันนั้นคือภาษาของลูกลูกไม่สามารถพูดนะคะกับเราได้เพราะฉะนั้นนะคะคือให้เราค่ะจับดูว่าในส่วนของที่ลูกมีอาการแสดงแบบนั้นลูกมีอาการคือหิวหรืออะไรอย่างไรนะคะเนาะทีนี้คุณแม่เห็นไหมที่แม่โบไฮไลท์ไว้นะคะ นาทีที่ประมาณ 40-50 นะคะจะเป็นช่วงที่ครบวงจรการหลับตื่นนะคะเนาะทีนี้คุณแม่จะสังเกตเห็นว่าเมื่อลูกนอนไปแล้วเราเกือบประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะคะคุณแม่จะเริ่มเห็นอาการคือลูกบิดตัวเห็นไหมบ้านไหนเห็นไหมบิดตัวหรือว่าน้องเด็กบางคนเริ่มละเมอแบบร้องอยู่ในคออะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าน้องเด็กบางคนนะคะมีความร้องไห้แต่ยังไม่ได้รุนแรงนะมันเป็นความอารมณ์ที่แบบอย่างที่บอกอะค่ะมันเป็นช่วงจังหวะที่ให้เขาเลือกว่าเขาจะนอนต่อนะคะจะนอนต่อหรือว่าจะพอสำนี้นะคะเนาะหมายถึงว่าจะนอนต่อนะคะหรือว่าจะตื่นมาดีนะคะเนาะโอเคไหมทีเนี้ยในช่วงที่คุณแม่ค่ะเห็นว่าลูกมีอาการแบบนี้บิดตัวละเมอร้องไห้สิ่งที่คุณแม่ต้องทำคือคุณแม่รอก่อนรอเพื่อดูอาการของลูกก่อนว่าเนี่ยที่ลูกอ่ะมีอาการแบบนี้เขาเป็นอะไรดูอาการก่อนอย่าเพิ่งแบบรีบวิ่งกรูเข้าไปหาลูกรีบอุ้มนะคะหรือว่ารีบเอานมใส่ปากลูกในทันทีเพราะว่าถ้าคุณแม่นะคะมีสภาวะแบบนั้นมีการตอบสนองต่อลูกแบบนั้นนะคะจะทำให้ลูกรู้สึกว่าตอนแรกก็ไม่ได้อยากจะตื่นหรอกนะคะแต่ทีนี้คือแบบเอานมยัดใส่ปากนะคะหรือว่าอุ้มฉันขึ้นมาเอาตื่นก็ได้แม่ได้ค่ะแม่เดี๋ยวฉันตื่นนะคะแล้วเดี๋ยวฉันบรรเลงเพลงเลยนะแม่พร้อมไหม1 2 3เฮ นะคะนึกออกไหมคะเนาะเพราะฉะนั้นก็คือว่าเวลาที่ลูกนะคะมีอาการดูก่อนนะคะคุณแม่รอก่อนนะคะประมาณ 2-3 นาทีนะคะดูว่าเอ๊ะลูกเป็นอะไรนะคะเพราะโดยทั่วไปถ้าลูกเขานะคะมีแค่อาการที่แบบตื่นขึ้นมามันเป็นช่วงที่เขาแบบหลับตื้นเนาะและถ้าสมมติว่าเขาตื่นขึ้นมานะคะเขาอาจจะมีแค่บิดตัวไปมาและสักพักหนึ่งเขาก็หลับได้เองนะคะเพราะว่าอย่างที่บอกถ้าลูกเขาได้ไม่ได้แบบมีสิ่งที่รบกวนเขานะคะเขาก็จะไม่ได้ตื่นขึ้นมานะคะเนาะหวีดร้องอะไรพวกนี้นะคะแต่ถ้าสมมุติว่าแม่ รอแล้วคือแบบว่าร้องมากแม่ร้องมากแม่ 2-3 นาทีแล้วคือไม่ไหวเลยนะคะ ทีนี้เวลาที่ร้องคุณก็ต้องดูนะคะว่าอ้าวแม่แล้วลูกร้องเพราะอะไรยกตัวอย่างเช่นหิวนมหรือเปล่า ถ้าสมมุติหิวนมนะคะ อาการก็คือจะมีแบบว่าเลียริมฝีปากเอามือเข้าปากแล้วก็ร้องไห้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือว่าอุ้ยดูก่อนซิผ้าอ้อมเนี่ยมีความเปียกแฉะหรือเปล่าอึหรือเปล่าสัตว์กัดหรือเปล่าอากาศร้อนอากาศหนาวเกินไปหรือเปล่าหรืออะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็ตอบสนองให้ถูกจุดนะคะ โอเคไหมคะ point นี้โอเคไหมเพราะฉะนั้นคือไม่ใช่ว่าแม่ลูกตื่นมาขอกินนมตลอดทุกชั่วโมงเลย no no way นะคะคุณดูก่อนว่าเขาอะค่ะมีปฏิกิริยานะคะอย่างไร และตอบสนองให้ถูก อันดับแรกคือรอก่อน 2-3 นาทีดูทรงก่อนว่าจะเป็นอย่างไรแล้วโอเคไหมไปต่อนะคะ ทีนี้อย่างที่แม่โบนะคะพูดเมื่อสักครู่นะคะเนาะ เวลาที่ลูกนอนตอนกลางคืนนะคะ สิ่งที่ค่อนข้างจะรบกวนลูกนั่นก็คือเรื่องของในเรื่องของการฉี่การอึนะคะของลูกน้อยนะคะ เพราะฉะนั้นในเรื่องของการเลือกใช้ผ้าอ้อมสำเร็จรูปนะคะ ที่สวมใส่ตอนนอนก็จะต้องบอกว่าค่อนข้างสำคัญแล้วก็จำเป็นนะคะ สิ่งที่คุณแม่จะต้องเลือกยิ่งถ้าสมมติว่าลูกของคุณแม่นะคะ เป็นน้องเด็กเบบีที่เพิ่งคลอดมาเลยนะคะ คุณแม่จะต้องเลือกคุณสมบัติของในส่วนของผ้าอ้อมสำเร็จรูปนะคะ ที่อ่อนโยนสัมผัสนุ่มนะคะ แล้วก็ไม่แพ้ระคายเคืองต่อผิวของบอบบางของลูกน้อยนะคะยกตัวอย่างเช่นmamypoko นะคะ super premium organic นะคะแบบนี้นะคะ ทีนี้แล้วเราก็ควรที่จะเลือกคุณสมบัติก็คือว่าควรที่จะลดการเกิดผื่นผ้าอ้อมทำให้ลูกสบายตัวผิวลูกสุขภาพดีนะคะ ลูกอารมณ์ดีนั่นเองนะคะ แล้วก็ที่สำคัญ peak ๆมากๆเลยเลือกตอนนอนนะคะจะต้องทำให้ผ้าอ้อมสำเร็จรูปนะคะที่เราสวมใส่ให้ลูกค่ะดูดซึมนะคะ หรือว่าซึมซับน้ำปัสสาวะได้ดีเยี่ยม เพื่อที่จะทำให้ก้นลูกน้อยนะคะ แห้งอยู่เสมอ เมื่อก้นของลูกน้อยนะคะ แห้งอยู่เสมอจะทำให้เขารู้สึกว่าเขาไม่แฉะเขาไม่รำคาญเขานอนหลับได้นะคะเนาะเพราะฉะนั้นคือเราจะต้องเลือกผ้าอ้อมสำเร็จรูปนะคะ ที่สามารถดูดซึมซับน้ำปัสสาวะได้อย่างดีเยี่ยมลดการเกิดผื่นผ้าอ้อมนะคะ ก็ยกตัวอย่างเช่นผ้าอ้อมนะคะ ในส่วนของmamypoko Super Premium Organic นะคะ ที่สนับสนุนไลฟ์เราในวันนี้นั่นเองนะคะเนาะเลือกที่ซึมซับน้ำปัสสาวะดีเยี่ยมนะคะแล้วก็ปัสสาวะในส่วนของmamypoko Super Premium Organic เองนะคะเขาสามารถที่จะซึมซับน้ำปัสสาวะได้ยาวนานจนถึง 12 ชั่วโมงนะคะแล้วก็ผิวเขาเนี่ยเป็นลอนคลื่นเนาะซึมซับน้ำปัสสาวะได้รวดเร็วระบายอากาศดีก้นลูกน้อยแห้งนะคะหนึ่งในนั้นคือก็ดิฉันก็ใช้นะคะแล้วคือเป็นอะไรที่แบบ love มาตั้งแต่สมัยที่ลูกยังเล็กอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะเนาะเพราะฉะนั้นสำคัญจำเป็นนะกลับไปดูด้วยว่าตื่นบ่อยเนี่ยเป็นอีหยังเนาะนะคะเนาะหรือว่าเปียกแฉะหรือเปล่าฉี่ลดส่วนของผ้าอ้อมสำเร็จรูปหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะคะ